Lost in your eyes, under
ค่ะสวัสดียามค่ำค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็มีอะไรที่แปลกใหม่มาให้ FC นั้นได้ชมก็คือกำไลงาช้าง สายก็จะมีเพื่อนอยู่บ้านตากลาง หมู่บ้านตากลางนั้นจะเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงช้างในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา หรือว่าใครอยากไปดูการแสดงช้างก็สามารถไปได้นะคะวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าใครอยากจะแต่งงานบนหลังช้างก็สามารถเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีการจัดทุกปีนะคะในวันที่ 14 กุมภาจะเป็นการแต่งงานบนหลังช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทรายก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เพื่อนของทรายก็เอากำไลงาช้างกำไลงาช้างนะคะมีความหนา 30 มิลนะคะ ขายมิลละ 900 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนของทรายนั้นก็จะมีช้างหลายตัว วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาถ่ายลงใน YouTube ให้ FC นั้นได้ชมเผื่อว่า FC สนใจนะคะ ก็มีหลายแบบเช่นกัน อย่างเช่น แหวนงาช้างก็มีกำไลหางช้างก็มีเช่นกันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ การใส่งาช้างนั้นก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราปกปักรักษาตัวเราให้ปลอดภัยจากอันตรายที่เรามองไม่เห็นนะคะ ช้างเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ใครได้ใส่งาช้างหรือว่าหางช้างก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมงานสวยมากๆค่ะ วันนี้สายก็นั่งจับนั่งมองนั่งลูบนั่งคลำเพราะว่าชอบมากๆค่ะ แต่ว่าราคานั้นรู้สึกว่ากำลังเราไม่พอนะคะ ใครมีกำลังพอก็จัดไปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนสายนั้นเอามาให้ทรายได้ชมและวันนี้ก็ได้โอกาสเอามาให้ FC นั้นได้ชมต่อ แต่ก็สามารถซื้อได้นะคะ
I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come.